การกำจัดจุดต่างๆ เช่นจุดไฟ ตามจุดร่างกาย เช่นใบหน้า มีผลในการดำเนินชีวิตไหมคะ เห็นมีตำราว่ากำจัดตรงนั้นตรงนี้ออก จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ตอบ ถ้าจะตอบว่ามันจะเชื่อมโยงกันมันก็ใช่นะ หากจะตอบว่ามันคือต้นทางก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าที่บอกว่าอ่ามันเชื่อมโยง ก็หมายถึงร่างกายที่พวกเรามีในแต่ละคนจะเป็นคนผิวขาว ผิวสีคล้ำสีแบบไหน หรือมีจุดตามที่เขาบอกดีร้ายนั้นมาจากกรรมฐานที่พวกเราทำในแต่อดีตมันจึงแสดงออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาที่มีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคล ดังนั้นคำว่าเชื่อมโยงก็คือมันเอื้อมโยงจากวิบากกรรมในอดีตจึงส่งผลให้พวกเรามีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันออกไป ดังนั้นจะไฝจะจุดอะไรที่มีตามเนื้อตัวก็มาจากการอัดสรรแห่งวิบากกรรมของตน ต่อมาเป็นคำว่ามันคือต้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงไหม ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละคำว่าต้นทางที่บอกคือแหล่งที่มาของจุดตามร่างกายที่แสดงออกมาเป็นจุดเช่นไฟหรืออะไรตามที่คนสมัยนี้ทำนายตามจุดที่แสดงออกมาเช่นคนนี้มีไฝ จุดนี้เป็นคนไม่มีโชคบ้างเคราะห์ร้ายบ้างหรือทำคนคนไม่ขึ้นบ้างนั่นไม่ใช่ต้นทางที่แสดงออกมาคือปลายทางคือวิบากกรรม เขาเหมือนทำให้มีมาปรากฏบอกบอกว่าอาจเคยทำอะไรมาเล่งมีตามจุดที่ออกมาตามร่างกายเป็นต้น ในเมื่อมันไม่ใช่ต้นทางการกำจัดการลบล้างมีผลทำให้เช่นคนนี้ทำอะไรไหมอ่าเคยได้กำไรค้าขาย มีแต่คนเอาเปรียบมีคนทักว่า เพราะมีจุดตำหนิที่ร่างกายนี้พอกำจัดออกไป เขาจะทำมาค้าขึ้นจริงไหมต้องตอบตามความจริงอิงว่ามีส่วนแค่นิดเดียวเพราะมันไม่ใช่ต้นทางที่ทำให้มีจุดตำหนิเช่นมีไฟเกิดตามจุดที่คนทักแบบนั้นแบบนี้หากถามว่าเป็นคนอับถือพระพุทธศาสนายังงมงายเรื่องจุดพวกนี้อีก หรือต้องขอตอบว่าไม่ใช่งมงาย แต่เป็นการบอกว่ามันเป็นจุดที่แสดงถึงการกระทำอีพวกเราเคยทำมาในอดีตและมันแสดงให้คนที่มีความรู้ทำนายทายทักได้ว่านั่นคือผลกรรมเก่าพวกเราจึงมีแบบนั้น แต่มันคืออดีตที่ทำมาแล้วว่าและสิ่งสำคัญคือปัจจุบันและมันไม่ใช่อนาคต เพราะอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ เพราะปัจจุบันต่างหาก อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสมัยอ่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญสร้างบารมีมาจนท่านได้ตรัสรู้และตรงกลางฝ่ามือ ท่านคือลายกงจักรนั่นเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าอาท่านทำอะไรมาในอดีตและทำมามากแค่ไหนจึงมีลายกงจักรคือลายที่แสดงว่าท่านคือมหาบุรุษ ดังนั้นทุกคนก็ย่อมมีแต่จะแบบไหนเท่านั้น คนที่มีไฟมีอะไร พอกำจัดออกตามคำแนะนำจะทำให้ชีวิตดีขึ้นไหม ต้องบอกว่าไม่เลย ถ้าไม่เปลี่ยนการกระทำของตนเองทั้งกายวาจาใจ ต่อให้เป็นนักโทษที่ตีตราเป็นคนถูกขังพอพ้นโทษเขาลบตรานั้นออกแต่หากคนพ้นโทษยังทำความชั่วทางกายวาจา ใจเขาได้พ้นไหมล่ะ สุดท้ายถูกจับได้ ก็โดนขังอีกรอบ อูกตีตราอีกรอบอยู่ดี คนที่กำจัดจุดบางจุดออกไปมีผลก็คือพลังงานนั้นถูกปรับเปลี่ยนก่อนเอ๊ะเหมือนนักโทษที่ถูกปล่อยตัว แต่หากยังทำชั่วเหมือนเดิม ไม่ว่าทางกายวาจาและใจผลกรรมไม่ดีหนักขึ้นกว่าเก่าท้าพวกเราหน่อยสิ คนแบบนี้กำจัดไฟหูดตามจุดร่างกายแล้วจะแก้ไขได้ไหมในเมอือกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมยังแบบเดิม ไม่หันมาสร้างความดีหากใครจะกำจัดจุดที่คิดว่าทำว่าสบายใจ พอทำแล้วหันมาในทานศีลภาวนาบักนาจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเยอะโดยเฉพาะศีลห้านะออก